สิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดที่ทำให้ผู้ประกอบการคนคนหนึ่งประสบความสำเร็จ คือการที่เขากล้าเสี่ยง
ชีวิตผมช่วงแรกๆล้มไม่รู้กี่ครั้ง ตอนนี้ก็ยังล้มไม่รู้เท่าไหร่ แล้วไง
วันนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เราจะส่งสินค้าวันละ 4 ล้านกล่อง แต่ผมกล้าการันตีเลยว่าถ้าวันนี้ Flash Group ไม่ทำอะไร ไม่เกิน 2 ปี คุณค่านี้จะไม่อยู่อีก
3 คำให้กับผู้หญิงคนนี้ซุปเปอร์จีครับ
เวลาเราคลอดแบรนด์ออกมา พี่จะรู้สึกเหมือนเขาเป็นสิ่งมีชีวิต บางแบรนด์เปิดมาตั้งราคาผิด ตอนนี้จะก้าวไปข้างหน้าอะไรก็ตามแต่เราจะคิดเยอะขึ้น
ผมไม่สามารถหาสิ่งนี้ในห้องเรียนได้เลย แล้วก็คิดว่าถ้าไม่มีงานนี้ผมก็ไม่มีทางได้มาเจอคนที่เขามีประสบการณ์ส่วนตัวผมมองว่าสำคัญมากควรมีอีกครับ
หลาย ๆ อย่างที่ผู้ประกอบการควรจะต้องทราบ แล้วว่ามันเป็นประโยชน์มาก ๆ
Networking ที่เราจะเดินออกไปเจอกันข้างนอก นี่คือคุณค่ามาก ๆ เลยของการมาเจอกันออฟไลน์ บางคนก็เข้ามาทักผม นึกว่าคุณสุทธิชัยอยู่
ใครไม่ได้มาต้องมาให้ได้ค่ะ